ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Street Fighter ครับ Charlie Nash เป็นคนใจเย็น เป็นนักสู้ที่มีฝีมือและรักคุณธรรม เมื่อต้องสู้กับศัตรู ในใจของเขาจึงมักจะเป็นเรื่องความถูกต้องมากกว่าการแก้แค้น แต่หลังจากที่เขากลับมาในภาคที่ห้า Nash ก็เปลี่ยนไปเป็นคนเลือดเย็นที่ไม่สนใจมิตรหรือศัตรู และตามล่าไบสันเพื่อแก้แค้นเท่านั้น ย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของตัวละครนี้ Nash มีใจรักคุณธรรมอย่างรุนแรงมาตั้งแต่เด็ก เขาสมัครเข้ามหาวิทยาลัยทหารสาขาจิตวิทยา ขณะเดียวกันก็มีความสนใจเรื่องศิลปะการต่อสู้ด้วย จนได้เข้าร่วมหน่วยลับและถูกส่งไปทำภารกิจที่ประเทศไทยพร้อมกับเจ้าหน้าที่หลายๆคน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือไก่เพื่อนของเขา แต่ทุกอย่างผิดพลาดไปหมด ทั้ง Nash และไก่ถูกจับตัวไป แต่ก็หนีออกมาได้ ซึ่ง Nash เชื่อว่าในกองทัพต้องมีคนทรยศที่เอาข้อมูลไปบอกศัตรูแน่ เขาเลยตามสืบเรื่องนี้ หลังจากนั้นไม่นานก็จะถึงเนื้อเรื่องในตัวเกม Nash ก็พบว่าทหารหลายคนเสพยาระหว่างทำงาน เมื่อสืบไปก็พบว่าชาดาลูอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ และแทรกซึมไปทั่วแม้แต่ในกลุ่มเจ้าหน้าที่ระดับสูง ทำให้ Nash ตัดสินใจลุยเดี่ยวเพื่อนำความยุติธรรมกลับมา ทำให้เขามีโอกาสได้เจอกับชุนลีด้วย ต่อมาในเกม Street Fighter Alpha Nash ยังคงตามล่าไบสันและตามหาคนของชาดาลูที่แฝงตัวอยู่ในกองทัพ หลังจากนั้นในฉากจบ Nash จะชนะไบสันได้สำเร็จ แต่ระหว่างกำลังโทรเรียกกำลังเสริม ไบสันจะลอบโจมตีจากด้านหลัง ทำให้ Nash ถูกไบสันฆ่าตาย แต่พอเนื้อเรื่องส่วนนี้ไม่ใช่เนื้อเรื่องคานอน ทำให้ในภาคต่อมา Nash ก็ยังปรากฏตัวอยู่ดี ในภาค Alpha ทู Nash จะได้เจอกับโลเลนโต แต่พอรู้ว่า Nash กำลังสืบเรื่องขององค์กรชาดาลู โลเลนโตก็พยายามขัดขวาง หลังจากนั้นในฉากจบ Nash จะตามรอยไบสันมาจนถึงประเทศบราซิล และได้ต่อสู้กันบนหน้าผาใกล้น้ำตก แต่หลังจากชนะ Nash กลับถูกเฮลิคอปเตอร์ที่น่าจะเป็นพวกเดียวกันยิงและตกน้ำตกไป ซึ่งไบสันบอกว่าต่อให้ Nash รอดก็คงไม่กล้ากลับมาสู้กับเขาแล้ว เลยไม่ได้ส่งคนไปตามหาศพของ Nash เนื้อเรื่องส่วนนี้นับเป็น canon ครับ ทำให้เนื้อเรื่องของ Nash ในภาค Alpha ทรีที่เกิดขึ้นตามมาไม่ใช่ canon ไปโดยปริยาย เพราะฉะนั้นให้ทดเรื่องที่ Nash โดนยิงตกน้ำตกไว้ในใจก่อน เดี๋ยวจะกลับมาเล่าต่อครับ ในภาค Alpha ทรี Nash ยังคงตามสืบความเกี่ยวข้องระหว่างกองทัพสหรัฐและองค์กรชาดาลู ซึ่งจะมีสองเส้นทาง ในฉากจบของ Nash เอง Nash จะชนะไบสันได้ และทำลายฐานของชาดาลูได้สำเร็จ ส่วนในเนื้อเรื่องของไก่ เขาจะได้รับภารกิจให้ตาม Nash กลับมา แต่หลังจากรู้เป้าหมายของ Nash แล้ว ทั้งคู่ก็ร่วมมือกันหาทางทำลายเครื่องไซโคไดฟ์ แต่ไบสันก็ปรากฏตัว ทำให้ Nash ต้องยอมเสียสละตัวเองจับตัวไบสันเอาไว้ ทำให้ Nash และไบสันตายตอนที่ฐานระเบิด แต่ก็อย่างที่บอกครับว่าเนื้อเรื่องของ Nash ใน Alpha สาม ไม่ใช่ canon เพราะฉะนั้นเนื้อเรื่องที่เกิดขึ้นต่อไปจะเกิดขึ้นหลังจากที่ Nash ถูกยิงตกน้ำตกในภาค Alpha สอง นะครับ หลังจากนั้น Nash จะตายยาวๆจนมาถึงภาคที่ห้า Nash ฟื้นขึ้นมาในโลงศพและได้เจอกับโคลินที่ชุบชีวิตเขาขึ้นมา ซึ่งตอนนั้นเธอจะใช้ชื่อปลอมว่าเฮเลน โคลินบอกว่า Nash ได้รับบาดเจ็บหนัก และถามว่าเขาจำได้หรือเปล่าว่าเกิดอะไรขึ้น ทำให้ Nash นึกย้อนกลับไปถึงตอนที่เขาตกน้ำตก และตอนที่กายเสนอจะช่วยเขาสู้กับชาเดลู แต่ Nash ไม่อยากให้กายต้องมาเสี่ยง เพราะเขามีครอบครัวต้องดูแล ตัดกลับมาที่ปัจจุบัน Nash เล่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับโคลิน ว่าเขาสู้กับไบสัน แต่กลับถูกเฮลิคอปเตอร์ฝ่ายเดียวกันยิงตกน้ำตกลงมา พอเห็นว่า Nash จำเรื่องราวของตัวเองได้ โคลินก็เล่าต่อว่า นักบินที่ขับเฮลิคอปเตอร์มายิง Nash เป็นทหารของกองทัพสหรัฐที่แอบทำงานให้ชาเดลู หลังจากนั้น Nash ก็ถูกประกาศว่าหายสาบสูญไประหว่างภารกิจ ซึ่งทุกคนเข้าใจว่าเขาตายไปแล้ว พอได้ยินว่าไบสันยังอยู่ Nash ก็ถามทันทีว่าไบสันอยู่ที่ไหน ไม่กี่วันหลังจากนั้น Nash ก็เดินทางไปประเทศอินเดีย และได้เจอกับเอ็ดที่ทำงานให้ชาเดลู ซึ่งเขาก็ใช้พลัง Psycho Power ได้เหมือนกัน แต่ฟางก็ปรากฏตัวและเป็นคนสู้กับ Nash แทน ซึ่งฟางก็พาเอ็ดหนีไปได้ Nash ได้กลับมาหาโคลินที่ประเทศรัสเซีย และตกลงร่วมมือกับเธอต่อสู้กับชาเดลูเพื่อฆ่าไบสัน หลังจากนั้นจะเข้าสู่เหตุการณ์ Shadow Fall ที่ Nash มีบทบาทเยอะมากๆ ผมเลยแนะนำว่าไปดูคลิป Shadow Fall เลยจะครบถ้วนกว่า ซึ่งในตอนจบ Nash จะเสียสละตัวเอง ตัดกำลังไบสัน ทำให้ริวสามารถกำจัดไบสันได้อย่างเด็ดขาด ถึงอย่างนั้นสถานะของ Nash หลังจบเหตุการณ์ Shadow Fall ถูกระบุไว้ว่าไม่ทราบสถานะ แปลว่าเขาอาจยังอยู่หรือตายไปแล้วก็ได้ ก็ต้องมารอดูกันต่อในภาคต่อไปครับ สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ จี จี คีย์สโตร์ ดอท คอม ผู้ให้บริการทั้งเกมและ wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ ลิงก์อยู่ใน description ใต้คลิป แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ